ขายครับ ขายรถไถแมสซี่นะครับ 165 นะครับผม อุปกรณ์มีด้านหน้า 1,700 นะครับผม รถพร้อมใช้งาน รถพร้อมใช้งานไฮดรอลิกยกขึ้นได้ตามปกติไถได้ใช้ได้ตามปกตินะครับ ส่วนเล่มนะครับ เล่มมีแต่ชุดโอนหมดอายุนะครับผม ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ สนใจโทร 0935343797 ได้เลยนะครับ ดูรถได้ที่เพชรบูรณ์นะครับผม